เห็ด แกงเห็ด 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 <laughs> เก็บยอด เอ้า <laughs> เก็บยอดส้มไปใส่ทำข้างให้แล้วเนาะ เนี่ย อู้มะนาว <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็ คือเราถ้อยทีถ้อยอาศัย <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็ คือเราถ้อยทีถ้อยอาศัย อันนี้ก็คือจะเป็นเอาไว้สำหรับปลูก
ขอบคุณกับการรับชมคลิปนี้นะคะ
เก็บไม่หมด อันนี้เก็บไปกินกับน้ำพริกจ้ะ เบิ่งแด้มากลจีนาถ้อยอาศัยเขาก็ไปอาศัยกับต้นลำไยเรานะคะ ลูกเล็ก
เก็บเมื่อกี้ค่ะนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมดีค่ะ นี่ก็เป็นส่วน
โอ้ พ่อไปอย่างบ่เฮ็ดข้างให้มันน่ะ ที่อันเนี้ยค่ะ ออก เพราะว่าจะได้ทำความสะอาดง่ายๆ นี่ก็คือห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะพาชมสวนค่ะ
เก็บยอดส้มจ้า เก็บยอดส้มไปใส่แกง วันนี้แกงอะไรคะ แกง
พริกเช้าวันนี้ค่ะ แกงเห็ดด้วยนะคะ แกงเห็ดใส่ยอดส้มป่อย แล้วก็ใบแมงลักค่ะนะคะ อร่อยอร่อยกับเช้าวันนี้ค่ะ เก็บเมื่อกี้ค่ะนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมดีค่ะ นี่ก็เป็นส่วน
ตัดออกแล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เก็บยอดของเขาไป ทีนี้ยอดใหม่ๆก็จะขึ้นมาตรงนี้ ทำไมไม่ตัดคะพ่อบ้าน พ่อบ้าน นี่ค่ะ ก็ฝีมือพ่อบ้าน <laughs> เยี่ยมมาก เราเป็นคนชมค่ะ นู่นนู่น
ฝากบอกเพื่อนบ้านนะคะ วันหน้ามาขุดแล้วก็ถมให้ด้วยนะคะ
ถั่วพูกำลังเก็บพอดีเลยค่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะ นี่กะเพราม่วงนะคะ กะเพราม่วง กลิ่นของเขาจะไม่หอมเท่ากับกะเพราขาวนะคะ นี่กะเพราขาวก็พ่อบ้านด้านข้างก็จะเป็นสวนกล้วยของเราค่ะ กับคลิปนี้ค่ะนะคะ มาดูการห่อฝรั่งของพ่อบ้าน <laughs> นะคะ ห่อฝรั่ง
กันนะคะเนี่ย เอาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เพราะว่าอย่างที่จริงก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ แต่ว่าถ้อยที อันนี้ก็คือจะเป็นเอาไว้สำหรับปลูกฟักทองเนาะ พันธุ์กิมจูเนาะ พันธุ์กิมจู แล้วก็จะห่อ แล้วเราก็จะเอา นี่ค่ะ ดูที่เนี่ย ดูค่ะ ค้างให้แล้วค่ะต้อง ฟักทองเนาะ พันกิมจูเนาะ พันกิมจู เราก็จะห่อแล้วเราก็จะเอา อันพ่อบ้านมาก็ ต้องตัดออก ให้เขา แตกยอดขึ้นมาใหม่ จ้านี่ ฟักทองเนาะ พันกิมจูเนาะ พันกิมจู เราก็จะห่อแล้วเราก็จะเอาทิ้งไป จ้าอู้นี่เห็นไหมแก่แล้วเนี่ย แก่แล้วอันนี้ยังอ่อนๆอยู่เลย ทำข้างให้แล้วเนาะ เนี่ย อู้มะนาว
พริกเช้าวันนี้ค่ะแกงเห็ดด้วยนะคะแกงเห็ดใส่ยอดส้มป่อยแล้วก็ใบแมงลักค่ะนะคะอร่อยอร่อยกับเช้าวันนี้ค่ะ
อันพ่อบ้านมาก็ ต้องตัดออก ให้เขา แตกยอดขึ้นมาใหม่ จ้านี่ นี่ค่ะ นี่ก็ คือเราถ้อยทีถ้อยอาศัยที่อันนี้ค่ะออกเพราะว่าจะได้ทำความสะอาดง่ายๆนี่ก็คือห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ อร่อยค่ะนี่กะเพราม่วงนะคะกะเพราม่วง กลิ่นของเขาจะไม่หอมเท่ากับกะเพราขาวนะคะ นี่กะเพราขาวก็พ่อบ้าน
นี่ค่ะ นี่ก็ คือเราถ้อยทีถ้อยอาศัย พอดีเนาะหนูแกงมีหน่อไม้ไหมคะอยู่ทางนั้น นี่มะนาวค่ะมะนาว ค่ะชมสวนไป
และเราก็มาเก็บค่ะเก็บกะเพราขาวกะเพราม่วงกันค่ะนะคะกะเพราขาวเอาไปผัดกะเพรากุ้งกะเพราปลาหมึกกะเพราหมูเดี๋ยวจะพาชมสวนค่ะ
เก็บยอดส้มจ้าเก็บยอดส้มไปใส่แกง วันนี้แกงอะไรคะ แกง
ด้านข้างก็จะเป็นสวนกล้วยของเรา ค่ะกับคลิปนี้ค่ะนะคะมาดูการห่อฝรั่งของพ่อบ้าน <laughs> นะคะห่อนี้ก็คือมันวาวเลยส่วนเลมอนค่ะเลมอนนี้ก็จะดกมากขอบคุณนะคะขอบคุณกับพี่สาวที่อยู่เมืองเลย เอา
ทิ้งไป อันนี้สมบูรณ์ดีค่ะเนี่ยอันนี้ก็สมบูรณ์ดีแล้วก็เหลือไว้จ้าประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เก็บไม่หมด อันนี้เก็บไปกินกับ น้ำพริกจ้าเบิ่งแด้มากลจีนาแกงเห็ดจ้า ดูค่ะชุดนอนมาเลยจ้าโอ้ย อันพ่อบ้านมาก็ ต้องตัดออก ให้เขา แตกยอดขึ้นมาใหม่ จ้านี่
ค่ะ อร่อยค่ะ นี่กะเพราม่วงนะคะกะเพราม่วง กลิ่นของเขาจะไม่หอมเท่ากับกะเพราขาวนะคะ นี่กะเพราขาวก็พ่อบ้าน
โอเคค่ะ ดูที่เนี่ย ดูค่ะ ค้างให้แล้วค่ะต้องโอเคค่ะ ดูที่เนี่ย ดูค่ะ ค้างให้แล้วค่ะต้องใส่กันนะคะเนี่ย เอาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะว่า อย่างที่จริงก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่แต่ว่าถ้อยที
ดอกข่า ชะอม และก็ถั่วพูค่ะ ที่อยู่ในน้ำเดือดนี้นะคะ จิ้มกับน้ำ
ทิ้งไป อันนี้สมบูรณ์ดีค่ะเนี่ยอันนี้ก็สมบูรณ์ดีแล้วก็เหลือไว้จ้าประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ
พริกเช้าวันนี้ค่ะ แกงเห็ดด้วยนะคะ แกงเห็ดใส่ยอดส้มป่อยแล้วก็ใบแมงลักค่ะนะคะ อร่อยอร่อยกับเช้าวันนี้ค่ะ
นิดหน่อยนึงโอ้มี นี่ด้วย ปิดออกค่ะนี่ทิ้งไป แก่แล้วทิ้งไปแกงเห็ดจ้า ดูค่ะชุดนอนมาเลยจ้าโอ้ย โน่น
ฝากบอกเพื่อนบ้านนะคะ วันหน้ามาขุดแล้วก็ถมให้ด้วยนะคะ
ถั่วพูกำลัง เก็บพอดีเลยค่ะ อันพ่อบ้านมาก็ ต้องตัดออก ให้เขา แตกยอดขึ้นมาใหม่ จ้านี่แกงเห็ดจ้า ดูค่ะชุดนอนมาเลยจ้าโอ้ย
กิ่งพันธุ์มาให้เราปลูกค่ะนะคะ ออกผลดกดีมากค่ะ
ทำค้างให้มันหน่อย หมดแล้วเนี่ยได้แล้ว โอ้ยนี่ไม่สวยเก็บออกค่ะอันนี้ นี่ค่ะก็ฝีมือพ่อบ้าน <laughs> เยี่ยมมาก เราเป็นคนชมค่ะ ทิ้งไป อันนี้สมบูรณ์ดีค่ะเนี่ยอันนี้ก็สมบูรณ์ดีแล้วก็เหลือไว้จ้าประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ
เก็บเมื่อกี้ค่ะนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมดีค่ะ นี่ก็เป็นส่วน
พอดีเนาะหนูแกงมีหน่อไม้ไหมคะอยู่ทางนั้น นี่มะนาวค่ะมะนาว ค่ะชมสวนไป
เก็บเมื่อกี้ค่ะนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมดีค่ะ นี่ก็เป็นส่วนขอบคุณกับการรับชมคลิปนี้นะคะ
เมล็ดของเขาก็คือเราจะเหลือไว้แค่ ลูกที่สมบูรณ์แบบ อันนี้ก็คือมันไม่สมบูรณ์แล้วก็เอา
ด้านข้างก็จะเป็นสวนกล้วยของเรา ค่ะกับคลิปนี้ค่ะนะคะมาดูการห่อฝรั่งของพ่อบ้าน <laughs> นะคะห่อฝรั่ง
แกงเห็ดจ้า ดูค่ะชุดนอนมาเลยจ้าโอ้ย
นี้ก็คือมันวาวเลยส่วนเลมอนค่ะเลมอนนี้ก็จะดกมากขอบคุณนะคะขอบคุณกับพี่สาวที่อยู่เมืองเลย เอาลังไว้นะคะกันแมลงนะคะทีนี้ก็มาดูนี่ค่ะ ชะพูค่ะอู้สวยงามมากค่ะดูใบนะคะใบชะพูนี่
เมล็ดของเขาก็คือเราจะเหลือไว้แค่ ลูกที่สมบูรณ์แบบ อันนี้ก็คือมันไม่สมบูรณ์แล้วก็ เอาโน่น
ฝากบอกเพื่อนบ้านนะคะวันหน้ามาขุดแล้วก็ถมให้ด้วยนะคะ
ถั่วพูกำลัง เก็บพอดีเลยค่ะ ฟักทองเนาะ พันกิมจูเนาะ พันกิมจู เราก็จะห่อแล้วเราก็จะเอาทำข้างให้แล้วเนาะ เนี่ย อู้มะนาว